ก็สวัสดีทุกคนครับผมพบกับผมแอดกัน Star Creator ประจำเมืองไทยกันอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของแพ็กเกจที่มีมาขายในช่วงครบรอบ หก ปีของเกม Marvel Future Fight ของพวกเรานะครับผมเมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงพวกกิจกรรมครบรอบไปแล้ว วันนี้เรามาดูของซื้อของขายกันบ้าง เริ่มต้นเนี่ยให้มาดูที่ตัวของ token shop กันก่อน เพราะว่าไอ้เจ้าโทเค็นอันนี้เนี่ยเวลาที่คุณซื้อของเติมเงินในเกมช่วงนี้มันก็จะมีแพ็กเกจมาขายใช่ไหมไอ้แพ็กเกจพวกนั้นเนี่ยเวลาคุณซื้อมา มันจะมีโทเค็นแถมมาให้ ซึ่งโทเค็นที่แถมมาให้ของแพ็กเกจที่เสียตังค์ช่วงนี้เนี่ยเขาจะสามารถนำมาแลกของนะครับผม เหมือนเป็นของสมนาคุณเพิ่มเติมอะไรเงี้ย เหมือนช็อปช่วงนี้มีของแถมให้อะไรแบบนั้นนั่นเอง ก็ตัวของร้านค้าเนี่ยจะเปิดสี่ทุ่มวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้นะครับผม จนถึงวันที่เจ็ดพฤษภานะครับผม ของที่มีมาให้เราแลกเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลย ก็จะมีทั้งตั๋วเลือก ซี ที พี ใช่ไหมตั๋วเลือกตั๋วเลือก ซี ที พี มีทั้งกล่องสุ่มการ์ดพรีเมียมสุ่มนะ อันนี้คือสุ่มนะ อ่า ตั๋วอัพ rank potential แบบ mega ก็คืออัพขึ้น หก ได้เลยนะครับผม แล้วก็มี Cosmic Cube Fragment อะไรพวกนี้ก็ทั่วๆไปนะอ่าหลักๆคนก็น่าโฟกัสตัวของข้างบนกับไอ้ตรงนี้ก็คือไอคอนพิเศษนะครับผมเอ่อข้าคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงได้ เอออะไรแบบนั้น <laughs> ธานอสของเรา ประมาณนั้น ก็ตัวของโทเค็นอย่างที่บอกไป มันต้องได้จากการที่เราซื้อของนั่นเองนะครับผม ซึ่งการซื้อของเนี่ยแน่นอนก็ต้องใช้เงินจริงเติมเติมเติมจริงเจ็บจริง แพ็กเกจที่มีมาให้เนี่ยมันก็มีหลากหลาย แต่ว่าบางแพ็กเกจมันก็เป็นแพ็กเกจเก่าที่เขาเอามาให้เราเหมือนเติมแล้วก็ได้ได้ของแถมช่วงนี้เท่านั้นแหละ อย่างปกติเนี่ยแพ็กเกจมันไม่มีโทเค็นให้ของอ่ะเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือโทเค็นอย่างตัวของแพ็กเกจครบรอบ ห้า ปีก็เปลี่ยนชื่อเป็นครบรอบ หก ปีนะครับผมอ่าแล้วก็เพิ่มโทเค็นเข้ามาให้ช่วงนี้เอาไปแลกของนั่นเอง หรือพวกแพ็กเกจอื่นๆที่มีขายทั่วไปอย่างเงี้ย พวกแพ็กเกจได้ตัวตัวอ่าตัวเลือก bio ธรรมดาอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีโทเค็นแถมมาให้เพิ่มเติม เพราะงั้นเนี่ยพวกแพ็กเกจส่วนมากมันก็จะเป็นแพ็กเกจเก่าๆที่เอาโทเค็นมายัดให้เพิ่มเป็นของแถมนะครับ ก็ลองดูว่าตัวของโทเค็นเราต้องการกี่อัน เราอยากแลกอะไรอ่ะ แล้วก็ลองวางแผนดูว่าเราจะซื้ออะไรบ้างนะครับผม ซึ่งตัวของแพ็กเกจมันก็มีหลากหลาย อย่างคนที่อยากได้คิตตันพร้อมกับพวกหินส้มหินลุงก็มีพวกแพ็กเกจครบรอบอะไรพวกนี้ใช่ไหมคือต้องดูว่าเราอยากได้ของแถมอะไรอ่ะ แล้วก็เลือกเติม แล้วก็ลองคำนวณดีๆว่ามีให้กี่อันเนาะ อืม มันเยอะแหละ แต่มันพวกนี้ก็คือแพ็กเกจเก่า มาดูแพ็กเกจใหม่กันบ้างที่มาในช่วงนี้ก็คือตัวของไอ้เจ้าแพ็กเกจครบรอบ หก ปีนะครับผม ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณพันเท่าไหร่เนี่ยพันห้าปะ พันห้าพันหก ไม่น่าเกิน สองพัน ไม่รู้ว่าค่าเงินช่วงนี้เท่าไหร่ ก็ประมาณ สี่สิบเก้า ก็คือ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับผม ก็ จะได้ทั้งคิตตันตั๋ว Mega หกดาวใช่ไหม Mega tier สอง Mega uniform แล้วก็โทเค็นอีกห้าสิบโทเค็นนั่นเอง อันนี้คือแพ็กเกจที่ขายช่วงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเริ่มขายเหมือนกันเลยคือสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับผมวันที่ยี่สิบเก้า แล้วก็ถ้าเกิดใครที่งบไม่เยอะพอ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ไม่ไหวก็มันมีมีแบบมินิให้นะครับผม mini relay นะครับก็ราคาอยู่ที่เริ่มต้นเนี่ยไม่ถึง สี่สิบ บาทนะครับผมแล้วก็ไล่เติมมาเรื่อยๆก็ได้โทเค็นได้ทองได้คิตตันแล้วก็ไล่เติมมานะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันก็ขายช่วงสี่ทุ่มเช่นกันคือช่วงเนี้ยมันขายของพร้อมกันหมดก็คือประมาณสี่ทุ่ม ช่วงวันที่ยี่สิบเก้านั่นแหละเป็นต้นไปนะครับผม ก็เติมดูได้ว่าแบบเราอยากได้อะไรเราต้องการกี่อันก็ลองนั่งคำนวณดูดีๆ แล้วก็ แพ็กเกจแบบขายเป็นคิตตันแพ็กเกจเนี้ยไม่ได้โทเค็นนะแต่ว่า มันมีความน่าสนใจตรงที่ราคาเนี่ยมันน่ารักแล้วกันปกติเนี่ย แปดพันสองร้อย คิตตันเราเราซื้อสมัยก่อนเนี่ยมันได้แค่ตั๋ว Mega tier สอง Mega หกดาวแต่ว่าแพ็กเกจที่ขายช่วงนี้เนี่ยได้ทั้ง Mega tier สองเอ่อ tier สองแล้วก็ Mega หกดาวแล้วก็ตั๋วอัพอ่า potential ใช่ไหม พร้อมกับ เอ่อ ได้ตัวเลือก ซี พี ด้วยนะครับผมแล้วก็มี boost point แล้วก็มีทองให้ด้วยนะครับผม เรียกได้ว่า อืมคุ้มอ่ะ <laughs> คุ้มคุ้มนะครับผมอืม ก็ขอให้สนุกสนานในการเติมตังค์ <laughs> มีเยอะมีเยอะเลยแบบแพ็กเกจพวกที่แบบให้ให้แบบให้ความคุ้มค่ากับเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักที่เป็นกล่องสุ่ม สองกล่องสามกล่องสี่กล่องอะไรเงี้ยเออมีหกกล่องให้ก็ได้โทเค็นแบบทีละสามทีละสี่อะไรอย่างงี้เนาะเออแล้วก็ของมันก็เหมือนเดิมอ่ะมันก็ลุ้นพวกหกดาวลุ้นห้าดาวแล้วก็ลุ้น Cosmic Cube Fragment ทำไมมันมีสองอันวะปกติมีแค่อันเดียวไม่ใช่เหรอ ใส่ให้ดูเยอะขึ้นหรือเปล่า เขาเขาใส่ภาพเกินหรือเปล่าวะ เอออันนี้ก็เป็นกล่องทั่วๆไปก็เหมือนเดิมอ่ะปกติมันเวลามันขายไม่มีโทเค็นไงแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขายัดเพิ่มให้เห็นปะเออ แล้วมีอะไรอีก อันนี้มันเป็นแพ็กเกจที่หลายคนอาจจะสับสนเขาเลยต้องบอกไว้ก่อนว่าแพ็กเกจตอนนี้มันมีสองแบบก็คือโทเค็นที่เราเล่นได้จากอ่าต้องบอกก่อนว่าโทเค็นในตอนนี้มีสองโทเค็นก็คือโทเค็นที่เล่นได้จาก quest กับโทเค็นเติมตังค์ เอาง่ายๆเนี่ยไอ้โทเค็น Infinity Stone เนี่ยมันคือโทเค็นเติมตังค์นะครับผม ส่วนไอ้โทเค็นที่เป็นโทเค็นอันนี้ต้องบอกว่ารูปของโทเค็นของ Maker แล้วกันอะมันจะเป็นโทเค็นที่หาได้จาก quest ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากอยากได้เยอะขึ้นแบบรู้สึกว่าของจาก quest ไม่พออย่างเงี้ยอยากแลกเยอะกว่านั้นก็ซื้อเติมได้แต่ว่าไอตัวของแพ็กเกจโทเค็นที่ได้จาก quest เนี่ยมันไม่มีโทเค็นเติมตังค์แถมให้นะเขาบอกไว้ก่อนอย่าไปหลงเติมแล้วคิดว่าเขาเขาหลอกลวงให้เติมแล้วไม่มีให้นะเขาบอกไว้แล้วว่าตัวของโทเค็นที่ได้จาก quest เนี่ยถ้าเกิดคุณเติมเอาเอาแพ็กเกจนี้เนี่ยมันจะให้แค่โทเค็นนี้มันไม่ให้ตัวของโทเค็น Infinity Stone ของเรานั่นเองนะครับอืม เนาะเพราะงั้น ดูดีๆว่าได้ไหมนะครับเช็คให้ดี แต่จริงๆปัญหาก็มีแค่สองแพ็กเกจนี้แหละที่อันอันที่เหลือมันก็ให้หมดมั้งเอออันที่เหลือที่แบบใช้ใช้ตังตังจริงเติมเอาอ่ะมันก็ได้หมดนะครับผม พวกแพ็กเกจที่มีของแถมนั่นเอง แล้วก็มีอันนี้เหมือนกันก็คือเป็นบิงโกแล้วกันเราเรียกบิงโกก็คือการเปิดแผ่นป้ายถ้าเกิดคุณซื้อของเนี่ยทุกทุกการซื้อของมันจะมันมันจะสุ่มมันจะสุ่มเปิดแผ่นป้ายหนึ่งช่อง นะครับผมก็คือต้องซื้อก่อนอ่ะแล้วแล้วแผ่นป้ายแผ่นป้ายจะสุ่มเปิดถ้าแผ่นป้ายคุณเรียงครบหนึ่งแถวปุ๊บเมื่อไหร่มันก็ได้ของรางวัลในแถวนั้นๆอย่างสมมติว่าคุณคุณซื้อไปห้าชิ้นใช่ไหมแล้วเผอิญว่ามันสุ่มเปิดหนึ่งอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยหมายความว่าคุณได้ของแถมเพิ่มเติมก็คือได้ตัวของตั๋วระดับสองในการอัพ potential นั่นเองนะครับผมอะไรอย่างนั้นน่ะเออเพราะงั้นเนี่ยก็ เหมาะคนชอบเล่นบิงโกแล้วกัน ถ้าเกิดคุณเปิดได้ครบมันก็จะมีของของรางวัลให้ใช่ไหมเออแบบครบหนึ่งแถวก็ได้ของรางวัลแล้วก็มันจะมีโบนัสให้ก็คือถ้าเกิดคุณเปิดครบห้าแถวนะครับผม ได้ครบห้าแถวอะคือเก็บครบห้าแถวอะได้เมกา เออได้ได้ตั๋วเลือกได้ตั๋วเลือกตัวของตั๋วเลือกยูนิฟอร์ม เอ้ยไม่ใช่ตั๋วเลือกยูนิฟอร์มตั๋วเลือก ซี พี นั่นเองนะครับผมแต่มัน random นะอย่าลืมว่ามัน random นะเว้ยเออแต่ถ้าเกิดคนเป็นคนชอบเสี่ยงดวงก็ลองดูก็ได้แต่โดยส่วนตัวเป็นคนดวงไม่ดีแอดไม่ลองหรอก ของที่เราต้องซื้อเพื่อเพื่อเปิดแผ่นป้ายก็มีตามนี้เลยก็จะมีตั้งแต่ Cosmic Cube Mandalay Awaken แล้วก็พวกของอื่นทั่วๆไปนะครับผม งั้นก็ใครที่รู้สึกว่าคิตตันมันเหลือก็เปิดเล่นได้นะครับผม <laughs> อ่าโอเคไหมอ่า ก็ประมาณนี้ส่วนมากมันก็จะเป็นโปรโมชั่นเติมตังค์นั่นแหละที่บอกไปก็คือเติมมาได้ของแถมเพิ่มเติมแล้วก็คุณเอาไปแลกของเพิ่มได้ตามความต้องการของคุณ ส่วนตัวคิดว่า ถ้า จะแลกมันก็มีคุ้มๆอยู่ไม่กี่อย่างนั่นแหละมันก็มีอยู่แถวๆบนเนี่ย ไม่ premium card ก็ ซี พี นั่นแหละเนาะเออ หรือถ้าเกิดสายสะสมมันก็ไม่ต้องเติมเยอะก็อย่างแอดถ้าเกิดไม่อยากได้แอดรู้สึกว่ามีการ์ดพรีเมียมเยอะแล้วไม่อยากได้หรอกมี ซี พี เยอะแล้วไม่อยากได้หรอกก็เอาแค่ไอคอนมาขิงเพื่อนก็พอ ไอคอนเติมแพ็กเกจเล็กๆก็ได้ละมั้งเพราะว่าตัวของโทเค็นเนี่ยมันแจกให้ด้วยนะ ทางทางเกมเนี่ยจะมีโทเค็นแจกให้สิบอันที่บอกที่บอกเมื่อวานใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ โทเค็นที่เขาแจกให้สิบอันเนี่ยจะแจกวันที่ เมื่อวานวันที่เท่าไหร่วะที่เราบอกไป แจกวันที่ก็เนี่ยแจกแจกวันนี้เลยใช่ไหมเออแจกวันนี้เลย แจกวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากได้ไอคอนทานอสตะเกียเราต้องมียี่สิบห้าโทเค็นถูกไหมเราก็เติมหาเพิ่มอีกแค่สิบห้าอันสิบห้าโทเค็นก็พอเพราะเขาให้เราฟรีสิบอันใช่ปะ เออ แล้วก็มาขิงเพื่อนๆว่าเรามีไอคอน ครบรอบหกปี แบบเสียตังค์นะอะไรเงี้ย <laughs> ก็ลองไปชั่งใจดูว่าอยากได้อะไรนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนใน ไอ ดี ของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีที่อยากได้เหมือนกันบางคนอยากได้การ์ดก็แลกการ์ดไปบางคนอยากได้ ซี พี ก็แลก ซี พี ไปนะครับผม ส่วนแอดเหรอ แอด แอดอยากดูพวกเราเสียตังค์ครับผม <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่า ไอ ดี แอดโอเคแล้วไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้ว ถ้าเกิดได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ ขอให้ใช้จ่ายอย่างประหยัดแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย